มาครับเมื่อกี้เพิ่งไป กลับมาจากแมคโดนัลด์ฮะ อันนี้เป็น ของเพิ่งลงเลยเมื่อตีห้า เป็นการ์ด น่าจะเป็นการ์ดแหละ ข้างในมีแบบบอกอยู่นะฮะ น่าจะมีทั้งหมดสิบนะ ต้องไปคอยซื้อ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรนะ <coughs> เป็นการ์ดอะไรดีกว่า มันมีมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง อ๋อ เป็นซองนี่ trading card game มีการ์ดสี่ใบเขียนไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดู โอ้ มีสติกเกอร์ อะไรวะโน <laughs> ให้เด็กเล่นจริง อ๋อ แล้วก็มี โปสโปสการ์ดป่ะ โปสเตอร์อ่ะ อ๋อ ให้แปะแปะอะไรนี้เปล่า ไม่ใช่อะ โปสเตอร์แมคโดนัลด์ Happy meal มีสองหน้านะ พวกโคไลดอน อ๋อเนี่ยแหละ มันก็คงเอาไอ้นี่มาแปะที่เป็นสีสัน ให้เด็กเล่นจริงนี่ไง แปะตามตัวไอ้พวกนี้ โอเค ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นซอง ไคริว อันนี้มันเป็น ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ <coughs> ปีกไร้พสุธาไม่ใช่ เอ้า อันนี้เป็นแบล็กกี้ บิกาชูด้วย แสดงว่า มันไม่เหมือนกัน เอ้า เฮ้ย ทำไมมันได้ซองไอ้นี่เหมือนกันวะ เอ้า <laughs> แล้วมันไม่ได้ซองไอ้นี่วะ อะไรวะ หรือว่ามันซองแบบนี้หมด ถ้างั้นมันต่างกันแค่ตรงนี้อะดิ เดี๋ยวไม่เป็นไร แกะดูเลยดีกว่า นึกว่ามันจะ พิเศษต่างกันยังไงอะโธ่เอ้ย เอาให้ฉีก เดี๋ยวเราก็รู้ โอ้โห ขาดแบบ ไม่อยากให้แกะเลย ซองมันฟิตพอดีเปี้ย แหละเดี๋ยวผมอาจจะไปซื้ออีก โอ้ยแกะกรีดไม่ขาด <coughs> เอ้ามันได้แบล็กกี้เลยวะ เอ้าอย่างนี้มันก็มั่วซั่วดิ โถเอ้ย การ์ดข้างในมันเหมือนกันนี่หว่า ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไอ้นั่นอยู่แล้ว โอ้อันนี้ได้แบล็กกี้แล้วเนี่ย อ๋อเป็นโปเกมอนภาษาไทยเลยนะ อืม เดี๋ยวไปซื้อเก็บ เอาได้แบล็กกี้เลย เอาแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ อ๋อ มันเป็น promo รหัส promo ทั้งหมด เรควาซ่า โอ้โห ได้แต่ละตัว อ้าว ได้นี้วิบวับใบหนึ่ง อ๋อ เนี่ย จันคำลนนี่ จันคำลน promo นะฮะ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ หรือว่ามันการันตี อะไรหรือเปล่า <coughs> ไม่ใช่อะ ถ้ามันใส่มั่วอย่างนี้มันซื้อกี่อันเลยก็ได้ นี่ไง มั่วจริง เพราะว่าซองข้างในเหมือนกันหมด ต้องเดี๋ยวไปซื้ออีกก็ได้วะ ทีเดียวไม่ต้องมานั่งตามซื้อ เพราะเราไม่เอาไอ้โปสเตอร์พวกนี้อยู่แล้ว <laughs> ได้อีวุยนะฮะ โดลาเพาส์นี่ลิซาดอน ปึ๊บ อ๋อ เป็นอิจิจีรอน โอ้ยเขาก็มั่วซั่วอย่าไปซื้อได้เลย เอากี่อันก็เอาเลย โอ้ แค่ต่างแค่ไอ้กล่องนี่เองโหยแต่ไอ้การ์ดข้างในเนี่ย มันมันออกหมดเลย เท่านั้นแหละ โอเค ไม่ซีเรียสแล้ว ไม่ต้องไปนั่งตาม อืม เพราะว่าสุดท้ายการ์ดที่อยู่ในห่อก็ random อยู่ดี อันนี้มันต่างที่ไอ้ของเล่นตรงข้างในนั่นเองสติกเกอร์ ไม่มีผล โอเค ตามนี้ ชุดละร้อยกว่าบาท ผมซื้อมาสองอันมันสองร้อยแปดแต่ร้อยสี่บาทนะ อืม ประมาณนั้น โอเค แกะให้ดูฮะ